แล้วอาจารย์คิดว่ารัฐประหารเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ไหม
ผมขอฟันธงเลยนะอาจารย์ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลย เพราะสถานการณ์ขณะนี้และเงื่อนไขนี่อาจารย์
อืม
ลองนึกภาพตอนเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองนี่มันรุนแรงกว่าไหม
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมันควรจะทำปฏิวัติรัฐประหารแล้ว
อืม
แต่ก็ไม่มีใครทำ
อืม
เพราะฉะนั้นใครทำปฏิวัติรัฐประหารในสถานการณ์อย่างนี้ บ้า และที่บ้าแล้วผมยังถือว่าปัญญาอ่อน
อืม ไม่
แล้วก็จะถูกต่อต้านด้วยอาจารย์
หมายความว่าเงื่อนไขเนี่ยมันไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่
มันไม่เหมือนกับ 19 กันยาปี 49 ที่พอทำรัฐประหารผู้คนมีความสุขเอาดอกไม้ไปให้ทหาร
ครับ
โล่งใจกันเสียทีหนึ่งมันไม่เหมือนกันเลยสถานการณ์
ครับ ไม่เหมือนแน่นอนครับอาจารย์
แล้วทำไมไอ้ตู่ตาโปนชื่อได้พูดว่าเฮ้ยวันนี้เขาไปประชุมมะขามหวาน <laughs> ที่เพชรบูรณ์
นะ
วันนี้ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งชื่อเหมือนแม่น้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้น
คือมันเป็นการพูดง่าย งานของเขาก็แล้วกัน
อ๋อ
ภารกิจอย่างนี้คืองานของเขา
อืม
นะเอาล่ะอาจารย์ครับเราลองมาทบทวนกันดู
อืม
การปฏิวัติล่าสุด ของพลเอกสนธิ ที่คิดว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาบ้านเมืองได้
อืม
อาจารย์ว่าแก้ได้ไหมครับ
ก็แก้ไม่ได้ แต่บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าท่านอยู่เพียงแค่2 สัปดาห์แล้วก็รีบโยนตั้งรัฐบาลมาเลยแก้อะไรไม่ได้ เขาก็ไปของเขาได้อีกเหมือนกันคนที่อยากให้มีรัฐประหารมันก็ไปได้
นะฮะแต่เราก็เห็นอยู่แล้วมีแต่เงื่อนปมต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเยอะแยะ
เยอะแยะเลย
จนกระทั่งเราต้องมาคลายปมกันทุกวันเนี่ยฟังมาทั้งหมดแล้วอาจารย์ครับ อยากจะขอทางออกของปัญหาต่อกรณีเหล่านี้เนี่ย เราจะมีทางออกกันบ้างหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าประการแรกเลยเนี่ย ต้องติงกันก่อนว่าเราไม่ควรดึงฟ้าต่ำไม่ควรรบกวนเบื้องพระยุคลบาท ให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมืองเถอะ อย่าพยายามไปดึงลงมาทำงานการเมืองเลยผมคิดว่าให้ท่านเนี่ยอยู่เหนือการเมือง แบบรัฐธรรมนูญที่กำหนดนั้นดีที่สุดนั่นเป็นประการแรกอาจารย์เห็นด้วยไหม
ครับ แหมผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับอาจารย์ครับ
ครับประการที่สอง ผมว่าจะต้องปรับตัว บรรดาสสทั้งหลายต้องรู้ตัวเองว่าขณะนี้เนี่ยคนเนี่ยเขาไม่ค่อยน่าเชื่อถือเขาไม่วางใจ เพราะฉะนั้นสสต้องทำตัวให้น่าเชื่อถือและเลือกรัฐมีรัฐสภาเลือกรัฐบาลทำอย่างไรก็ตามเพื่อให้น่าเชื่อถืออย่าไปนึกถึงประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม จะได้ไม่มีคนเขาคิดที่จะล้มพวกท่าน
อ๋อ
อันนั้นจะต้องปรับตัวด้วยนะไม่ใช่ตัวเองถือว่าเลิศ ประเสริฐศรีอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้
ไอ้ที่กลางๆอยู่เนี่ยลดละลงเสียบ้าง
ถูกต้องโดยเฉพาะพวกตาโปนทั้งหลายเนี่ยนะครับ
<laughs> อย่าคิดว่าแหมคับบ้านคับเมืองแล้วจะทำอะไรก็ได้
ครับ แล้วประชาชนเนี่ย ก็ควรจะต้องกดดันผู้ที่เป็นตัวแทนสสสวให้ทำหน้าที่ แล้วก็เลือกตั้งครั้งหน้าต้องเลือกคนที่มาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารที่เหมาะสม
อืม
ไม่ใช่เลือกคนที่คอยแต่ หวังพึ่งพาช่วยเหลือตัวเราเอง
เออ
แล้วมันจะไปทำโกงกินมันจะไปเอางบประมาณจากไหนมันจะไปทำอะไรช่างหัวมันแต่ขอให้กูได้แบ่ง
เออ
แบบนี้บ้านเมืองมันไปไม่ได้
ประเภทที่เอาเงินมาฟาดหัวประเภทที่เอาประโยชน์มาให้เนี่ยเลิกกันสักทีเถอะ
เอาคนเนี่ยไปบริหารประเทศเอาคนเนี่ยไปออกกฎหมายไปควบคุมการบริหารประเทศ
อืม อืม
เราต้องเลือกกันอย่างนั้นให้ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
และก็ผมคิดว่าสุดท้าย เราต้องไม่ฝากความหวังไว้กับคนนอกหรือคนข้างบนคนหนึ่งคนใด เราต้อง ช่วยกันทุกคนต้องรวมใจกันที่จะพัฒนาบ้านเมืองของเราในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ
พัฒนาไปเถอะอย่าให้มันสะดุดหยุดลงอีกเลยถือว่า ขอให้ อดีตให้มันผ่านไปและช่วยกันเดินหน้าต่อไป
โอ้โห อาจารย์พูดอย่างนี้ แล้วถ้ามันเป็นไปได้อย่างนี้จริงๆปัญหาความวุ่นวายข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ย ตามประเด็นที่มีคนกำลังจะจุดขึ้นเนี่ย ผมว่าทำได้อย่างนี้เนี่ย มันคลายปมคลายปัญหาได้จริงๆครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเราก็ไปปมปัญหาถัดไปก็แล้วกัน
ครับ
ขณะนี้เกิดการชุมนุมหลายกลุ่มหลายฝ่าย บางครั้งต่างสีต่างเวลา บางครั้งหลากสีเวลาเดียวกัน ต่างสถานที่ต่างเงื่อนไข บ้านเมืองเกิดความสะดุดกึกขยึกขยัก ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า ทางออกของปัญหาในสถานการณ์ขณะนี้ แต่ละฝ่ายควรพิจารณาด้วยใจกลางๆ พิจารณาด้วยเหตุผล ทำจิตให้กว้าง ดูหลายปัจจัยประกอบกันได้อย่างไร
โอ้อาจารย์จะคลายปมอย่างไรเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำใจให้กลางๆดูปัญหาให้รอบคอบทำจิตใจให้กว้างขวาง
โหอาจารย์ผมจนปัญญาจนด้วยเกล้าจริงๆมันยากครับอาจารย์ตอนนี้นี่ใครแหลม มาแสดงความคิดเห็นหรือเสนออะไรขึ้นมา โดนตีโดนตอกกลับทุกที
อาจารย์กลัวถูกด่าสิ
ผมก็ไม่กล้าหรอกครับอาจารย์ เนี่ยผมว่ามันจึงเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยครับอาจารย์ครับ
ผมเองก็รู้สึกว่าถ้าอาจารย์เล่นโยนแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะคลายปมอย่างไรนะเพราะว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าจะต้อง พิจารณาด้วยเหตุผลทำจิตใจให้กว้างแล้วก็ทำใจกลางๆแล้วจะต้อง แนะนำหรือเสนอแนะเดี๋ยวก็ถูกด่าเหมือนกันแต่บังเอิญอาจารย์
ทำไมครับ
ผมไปพบบทความหนึ่ง
ครับ
ที่อยู่ในบล็อก OK Nation แล้วบทความกวนน้ำให้ใสในแนวหน้าเนี่ยเขาเอามาลง
เหรอ
มันมีอรรถรสบางอย่างคล้ายๆกับปมที่เขาตั้งเลย
เหรอฮะ
อาจารย์จะลองดูไหม
ใครเป็นคนเขียนเรื่องนี้หรือครับอาจารย์
เขาใช้นามปากกานะว่าชัยแมนยู
เหรอฮะ
ใครคือชัยแมนยูก็ไม่รู้ล่ะ
เขาพูดแบบ
เราไปดูว่าเขาพูดอย่างไร
กลางๆเหรอครับ
กลางๆอย่างไรไหมเราพอจะฟังได้ไหม นะครับ
ผมขอฟังแล้วก็ขอดูหน่อยครับอาจารย์
แล้วฟังแล้วก็ต้องคิดนะ
ครับ
ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งทะเลาะกับเขาซะก่อนนะฟังเขาทั้งหมดก็แล้วกัน
ครับ ครับ
เห็นต่างอย่างมิตร บทความของสารส้ม ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าที่นำข้อเขียนที่น่าสนใจ ที่เขียนโดยบล็อกเกอร์นามชัยแมนยูแห่ง oknation.net คอลัมน์นี้ ดูจะเป็นกัลยาณมิตรหรือแนวร่วมของพันธมิตรมาอย่างยาวนาน จึงส่งความเห็นที่มีต่อการชุมนุมของพันธมิตรในครั้งนี้มาให้เปิดหูเปิดตา เมื่อใดก็ตาม ที่มีใครคนหนึ่งลุกขึ้นตะโกนว่า ชาติของเราถูกรุกราน คนไทยผู้มีความรักชาติของตนทุกคน ต่างต้องรู้สึกไม่พอใจ และจะต้องเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ พันธมิตรที่รัก คุณทำถูกต้องแล้วครับ กับการออกมาป่าวร้องให้พี่น้องชาวไทยได้รับรู้ว่า ไอ้เขมรชั่วช้ามันกำลังรุกรานแผ่นดินไทย ชาติไทยของเรากำลังจะเสียดินแดน จริงครับ ที่ประชาชนและทหารกัมพูชา ต่างก็รุกล้ำเข้ามาปักหลักทำมาหากินอยู่บนผืนแผ่นดินที่เราเชื่อกันว่าเป็นผืนแผ่นดินไทย ที่ผมเองก็รู้สึกไม่สบายใจที่รัฐบาลใช้คำว่าพื้นที่ซับซ้อนมาโดยตลอด โดยที่ทหารไทยไม่ได้ทำหน้าที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินอย่างเต็มที่ อย่างที่ควรจะเป็น ทหารไทยได้แสดงออกซึ่งความอ่อนแอให้เพื่อนบ้านได้เห็นมาเป็นลำดับ อันอาจเนื่องมาจากรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นผู้บังคับบัญชาของทหาร ต่างมีแนวทางในการทำงานกับประเทศเพื่อนบ้านไปในแนวทางโอนอ่อนผ่อนตาม จะด้วยความหวังดีต่อชาติหรืออาจจะเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจส่วนตัว ผมเอง ก็มิอาจจะทราบได้ จริงครับ ที่รัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมาหรือว่ารัฐบาลชุดนี้ต่างก็ไม่มีความใส่ใจหรือมีความตั้งอกตั้งใจในการแก้ปัญหาข้อพิพาทอย่างจริงจัง เพราะลำพังแค่แก้ปัญหาของรัฐบาลเองยังแทบเอาตัวไม่รอดกันแทบทุกรัฐบาล จริงครับ ที่รัฐบาลชุดนี้ ไม่ได้มีท่าทีขึงขังจริงจังต่อข้อพิพาทระหว่างประเทศ จนดูคล้ายกับว่าชาติของเรากำลังอ่อนแอกว่าและปล่อยให้กัมพูชารุกราน ผมยอมรับครับว่าที่ผ่านมาคนไทยหลายๆคน รวมทั้งตัวผมเองแทบจะไม่ได้ให้ความใส่ใจในปัญหานี้อาจจะด้วยความรู้สึกว่ามันยังเป็นปัญหาที่ไกลตัว ลำพังแค่ทำงานเลี้ยงตัวเองให้รอดไปวันๆหนึ่งมันก็แสนลำบากยากเข็นเต็มที ไหนเลยจะมีเวลาไปห่วงหาอาทรปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องร่วมชาติตามแนวชายแดน พันธมิตรที่รัก คุณทำถูกต้องแล้วครับ กับการออกมาปลุกให้คนไทยและรัฐบาล ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหานี้เพราะหากไม่มีกลุ่มคนเช่นพันธมิตรก็อาจจะยังไม่มีใครคิดใส่ใจในปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองอย่างจริงจังก็ได้ แต่มันควรหรือไม่ครับที่คุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องเหล่านั้นไปพร้อมๆกับการยื่นเงื่อนไขทั้ง3ข้อ ที่คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจว่า ไม่น่าจะมีรัฐบาลไหนให้การตอบสนองในข้อเรียกร้องของคุณได้ พันธมิตรครับ ที่คุณบอกว่าด้วย MOU 43 จะทำให้เราเสียดินแดนนั้น ผมเชื่ออย่างที่พันธมิตรพูดครับว่า น่าจะมีความเป็นไปได้ และในขณะเดียวกันผมก็เชื่อที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกด้วยว่า ด้วย MOU 43 เราจะมีกรอบในการเจรจาและเราจะไม่เสียดินแดน ทำไมผมถึงคิดหรือเชื่อเช่นนั้น ในเมื่อสองฝ่ายมีความเห็นแย้งกันแล้วผมมาบอกว่าเชื่อทั้งสองฝ่ายได้อย่างไร คำตอบง่ายๆก็คือผลของการเจรจามันยังไม่เกิดไงครับ จึงมีความเป็นไปได้ในทั้งสองทางว่าเราอาจจะรักษาดินแดนเอาไว้ได้ หรือเราจะต้องเสียดินแดนเหล่านั้นไป เพราะตัวแปรที่จะทำให้เราได้มาหรือเสียไปนั้นมันไม่ได้อยู่ที่กระดาษเพียงไม่กี่แผ่นนั้น แต่มันขึ้นอยู่กับคนที่เราแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนในการเจรจาตามกรอบของสัญญานั้นต่างหากล่ะครับ ว่าคนคนนั้นหรือกลุ่มคนนั้น จะพร้อมใจกันเจรจาด้วยจิตวิญญาณของคนรักชาติและมีความพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะปกปักรักษาไว้ซึ่งผืนแผ่นดิน ที่เราทั้งหลายเชื่อกันว่า มันคือผืนแผ่นดินของเราหรือไม่ หากจะมีคนไทยซึ่งไม่มีความรักในชาติกำเนิดของตน แต่มุ่งไปที่ผลประโยชน์ส่วนตัว ไปเป็นตัวแทนในการเจรจา ไม่ว่า MOU 43 จะยังคงอยู่ หรือโดนฉีกทิ้งไปแล้วหรือไม่ ผลที่ได้ก็คงไม่ต่างกัน ผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ จึงไม่มีความสามารถที่จะไปยกเรื่องราวแต่ก่อนการที่ผ่านมา เพื่อที่จะโอ้อวดตน หรือเหยียบหัวคนที่ไม่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์ได้ แต่เอาแค่เหตุการณ์ใกล้ๆตัวที่ผมโชคร้ายเกิดมาทันครับ ได้เห็นการกระทำอันพอจะเรียกได้ว่าน่าจะเข้าข่ายขายชาติได้ ก็อดีตรัฐมนตรีตาเหล่คนหนึ่งของไทยนั่นยังไงล่ะครับ ภายใต้การมีอยู่ของ MOU 43 ไอ้คนคนนั้นมันก็ยังใช้ความสามารถในการเจรจาความเมืองให้ประโยชน์ตกแก่ประเทศเพื่อนบ้านได้ และน่าจะเป็นชนวนชั่วร้ายหนึ่ง ซึ่งทำให้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ มีโอกาสที่จะปะทุเป็นการรบราฆ่าฟันกันได้ในเวลานี้ ถ้าคุณจะถามผมว่า และผมมั่นใจหรือว่ารัฐบาลชุดนี้จะแก้ปัญหานี้ได้ ผมก็ขอตอบกลับด้วยความมั่นใจว่า